ทำไมถึงตัดสินใจซื้อตัว T20 Pro ครับ
อายมาสัมผัสเนี่ย เพราะว่าไปเห็นแต่อยู่เมื่อที่ว่าไปอันนั้นบูธนะถือใจ
อ๋อ ก่อนหน้านี้บินของอะไรมาครับ
PK
ของอะไรของ
ของ PK
ของโดรนประกอบใช่ไหมครับ
บริษัทที่ว่าไปทำนะ
ของบริษัท PK
อ๋อ
PA
ที่
มันเป็นยังไงครับทำไมถึงเปลี่ยนมาเล่น
ไม่มันเป็นของกลุ่มมันไม่ใช่ข
กลุ่มเราก็อยากจะได้เป็นของตัวเอง
องตัวเองไง
อ๋อครับ
ของหมู่บ้าน
แต่ก่อนมันบินของกลุ่มเราพอเราได้รู้ว่าระบบมันเป็นอย่างงู้นเรื่องอย่างนี้ มันมีรายได้เข้าครอบครัว เราก็อยากจะได้เป็นของตัวเองอย่างเงี้ย
ที่คุยเมื่อกี้ไว้คืออะไรนะมาตรฐานระดับโลก
มาตรใช่ จริงๆ
<laughs> ผมตกใจเลย
เอ้าจริงๆนะที่ว่านั่นไงที่เราไปอบรมเนาะ
ครับ
ก็ไปดูแล้วแต่นี้ก็ได้ยินคนนู้นพูดคนนี้พูดไงแต่นี้เราก็ดูใน YouTube
เขาบอกว่ามันบิน
ดูอยู่เรื่อยอยู่ประจำเนี่ยถ้าทุกวันมันก็
เสถียร
ต้องลองแล้ว
ระบบความ
ต้องลอง
สุดครับ
ปลอดภัยอย่างเงี้ยมัน
ระบบมันดีไง
ครับ
ระบบความปลอดภัยถ้าเปรียบเสมือนรถก็รถเบนซ์อย่างเงี้
น่าจะโอเคอยู่
นี่
ย เราก็พูดตามความจริงใช่ไหมคะเขาบอกว่ามันดี
ครับ อ๋อที่สนใจนี่คือมาจาก YouTube ใช่ไหมครับ
ใช่
YouTube มั่ง
ขอใบเลย
ดูใน YouTube มาหลายๆ
ช่องก็ดูประจำ
อะไร อ๋อดูที่ช่องผมด้วยเหรอ
ดูเนี่ยก็ดูเนี่ย
อ๋อโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นผมเห็นแวบๆมีคลังแสงด้วยเหรอครับ พาผมไปดูหน่อยได้ไหม
ได้เข้าไปเลย
แดงหมดแล้วแต่ก็ยังบินได้อยู่
โอ้ นี่นะ
ผมว่าอายุมัน คุ้มเลย ทั้งหมด 14 ลูก
กี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ลูก
โน่นอยู่บนรถอีก2 ลูก
บนรถอีก ตกลูกเท่าไหร่ครับ
เขาบอกลูก20,000
ลูก
เนี่ยมันขึ้นแดงหมดแล้ว
อ๋อถ้าเกิดขึ้นแดงนี่คือเสื่อมแล้วใช่ไหมครับ
ก็บอกว่า มันหมดอายุการ ชาร์จ
อ๋อ
ทีแรกมันจะเขียว
ประมาณกี่ปีหมดอายุครับเนี่ย
ยังไม่เต็มปีเลย
ไปแล้วอ๋ออันนี้เปิดพัดลมช่วยระบายอากาศด้วยใช่ไหมครับ
ตอนชาร์จนี่แหละก็ซื้อกับบริษัทนี่แหละ
อ๋อครับ
นี่เขายังบอกเลยคุณไก่ บริษัท บอกผมจองแล้วทำไมไม่เอากับเรา
เอ้ย
บอกเอากับเมียก็อ๋อนั้นเราก็รับทำอยู่เสีย
เอามา แม่ก็ได้
โอเคครับ
พวก
ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลครับ
สินเชื่อ
จ้า